ตายครับ สวยครับ ตายครับผม มายิงเองก็ได้มา เออเป็น Zarya ที่ค่อนข้างค่อนข้างเป็นตัว main นิดนึงฮะ ว่าไงเพื่อน วู้ฮู้ I'm on fire สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับ วันนี้ท่านในเกม Overwatch กันอีกแล้วนะครับผมก็หลังจากที่เราเปิดได้ skin workout นะฮะเรียกว่า Zarya ฟิตเนสนะฮะมีคนบอกว่าอะไรนะ นี่ถ้าแบบไม่มีหน้าอกนี้นึกว่าผู้ชาย <laughs> ก็เป็น skin ที่สวยงามมากฮะชุดนี่เรียกว่าอลังการมากก็เล่นได้ศอกก็สามารถมีเป็นตัว save ศอก save เข่าด้วยนะครับผมแม่ช่วงนี้ฟิตเนสบ่อยๆนะครับมาใส่เราไปเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวเอาปืนทองออกก่อนปืนทอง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  Zarya อ่าออกก่อนหัวออกแล้วผมว่าดูดีมากเลยอ่ะสีเขียวด้วยนะฮะไหนมาดูด้วยว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้ก็เป็นไอที่วิดพื้น sit up ไอ sit up เออนั่นแหละโอ้ดูดีมากเลยอ่ะนี่เรียกว่าขวัญใจชาวฟิตเนส <laughs> โอเคมาลุยกันดีกว่าทุกคน Traveling to Hanamura โอ้โหเรียกว่าโอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนธีม Zarya ไปเลยนะเรียกว่าชุดนี้จัดหนักจัดเต็มมากฮะเขียวมันจะโอ้ยปืนมันใหญ่จังวะ <laughs> ปืนใหญ่เบ้อๆนะฮะโอ้แล้วก็ปืนมันมีตรงเรียกว่าไงอ่ะมันมีแท่งๆอะไรขึ้นมาทางขวาด้วยไม่รู้เรียกว่าเกะกะพอสมควรเลยนะฮะ <laughs> โอ้มีเป็นน้ำหนักด้วยนะฮะแปดสิบแปดสิบแปดห้าเก้าสิบเก้าห้านะฮะก็เรียกได้ว่าดูดีชอบแบบผมชอบมากเลย <laughs> ด้วยความที่เราไปฟิตเนสแล้วเราก็เห็นอะไรพวกนี้เยอะนะฮะทุกคนมาเดี๋ยวเราลุยเลยดีกว่าทุกคนไม่เสียเวลาเนาะมาลุยกันดีกว่าโอเคฮะ Zarya ฟิตเนสเรียกว่าตัว main ตัว main นะตัว main โอ้เพื่อนทำไมไปอย่างนั้นนะอ๋อตายนะอ๋อตายดิครับโดน stun อย่างนั้นนะเออเพื่อนเก็บโล่หน่อยก็ได้เพื่อนนี่ก็ไม่เก็บโล่เลยโอเคได้อยู่เพื่อนโอเคครับผมตายครับสวยครับตายครับผมมายิงเองก็ได้มาเออเป็น Zarya ที่ค่อนข้างค่อนข้างเป็นตัว main นิดนึงฮะว่าไงเพื่อนวู้ฮู้ I'm on fire ต้องอย่างนี้ Zarya นี่คือ my main เลยนะทุกคนโอ้โหมาให้จีก็ชอบแล้วทุกคนน่าดาก็คอนซูมยูไปแล้ว ultimate มาวะ Why you ultimate จ้าไม่เข้าใจจ้าอ้าวโดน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  โอเคทางนี้มีตัวฮะ back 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 ไม่มี ultimate ultimate เลยอ่ะไม่มี ultimate รวมเลยทุกคน เออ บ้าเอ้ยโอ้โดนพินอู้ my god โอ้ hammer down ออกมาโอ้โหเรียกว่าเป๊ะๆเลยทุกคน เออ จะเอาเหรอเพื่อนโอ้ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> โอ้ my god เดือดดาลผมเมื่อกี้ ultimate เขาทุบเต็มๆเลย ไม่เป็นไรเรากันกันต่อได้นะครับ โอเค มา ไอตอนคลิปหนึ่งหนึ่งมีคนแซวผมด้วยผมพูดแล้วแต่สำเนียงมันไปไงทุกคนผมพูดว่าเงียบฮะทุกคน <laughs> สวยครับ ไปเลยเพื่อนทำไมเพื่อนเราเดือดจังวะ ไปยิงไปยิงไป โอเคครับผม เพื่อนกับโดดแล้วเมื่อกี้โดดไปเกือบตายนะทุกคน เอางี้ผมชอบแล้วทุกคน อ๋อแล้วอะไรไรฮาร์ดเนี่ย เอาอะไรเอาเอาหนัก หนักกว่าไรฮาร์ดคือเพื่อนเราทำอะไร เออ เออ ไปแล้วเพื่อนให้ไปแล้วให้โล่ไปแล้วเพื่อน ให้โล่ไปแล้วเพื่อนตายไหมได้อยู่ อ่าแล้วเพื่อนก็ตายเองครับไม่เป็นไร โอเคครับ เพื่อนกลับมาก่อนไหมเพื่อนเออนั่นแหละเพื่อนกลับมาก่อน ฝั่งนู้นสองโล่เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เออมาเพื่อนนั่นแหละสวย very good very good very good เพื่อนเดี๋ยวตายเพื่อน hammer down แน่นอนอ่ะเชื่อผมดิ hammer down แน่ๆเลย สวยอยู่เพื่อน อ้าว come back come back come back หิวข้าวเหรอเพื่อนข้าวไม่ได้กินหรือเปล่า เอ้า เอาติดอะไรอ่ะติดอะไรโอ้โหตัวติดเมื่อกี้ตกใจนึกว่าเอ้ยเสื้อค้างเหรอ บ้าเอ้ยเพื่อนกลับก่อนเพื่อน กลับก่อนเพื่อน โอ้ my god สวยครับ ได้อะไรมั่งฮะ ได้อยู่ครับทุกคน โอ้เออ ไรโล โอ้ my god โอ้โหได้เฉย ได้สองตัวอ้าวเพื่อนพุ่งไปไหนไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยก็เพื่อนก็จัดการได้ฮะ ถือว่า it's gonna be okay อยู่ โอ้เพื่อนใจเย็นสวยครับ มีคนชื่อ เอ็มบอท ด้วยว่ะ ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ยิงได้ยิงก่อน ไปเลยเพื่อน เอาอุตส่าห์ให้อ้าวนึกว่าจะเข้าไป เพื่อนน่าจะหิวข้าวมากอ่ะ จริงๆ วันนี้เพื่อนน่าจะหิวมากครับทุกคน หิวเกิน เอา ท็อปท็อปท็อปไปเลยเพื่อน โอ้เพื่อน อะไรนักหนาเนี่ยเพื่อนทำจริง โอ้โดนอย่างนี้ พลอยพลอยพลอย เออได้อยู่เพื่อน อุ้ยได้อยู่ฮะ อ๋อทีมเล่นดีอยู่ โอ้ดูฟิตของจริงมากครับ เดือดดานก็เลยเดือดดานนะครับ โอเค อันนี้เป็นเรามีดราก้อนเบดนะฮะ แล้วก็เมโทรสไตร์ครับที่เราจะมาฮะ ดูฟิตกับเกนจินั่นเองฮะ กลับมาก่อนเพื่อน ยิงมาเลยเพื่อนขอบคุณครับ อ้าวเพื่อน ไม่รอดซะงั้น ไปเลยเพื่อน ไป ให้เพื่อนรับ damage ไปเพื่อน โอ้ Hammer Down ข้างหลังครับทุกคน ตายครับ สวยอยู่ มาขี่ข้างบนอีกแล้ว ยกใครวะ โอ้ยมาขี่อีกแล้ว โอ้ทุบด้วยสวยครับ มาขี่โอ้ได้ไหมเนี่ย เกนจิต้องมาแล้วฮะ เกนจิต้องมาแล้วฮะ เกนจิต้องมาแล้ว ผมว่าได้ ผมว่าได้ ได้แหละจริง สวยครับผม ชนะเฉย very good ครับ เดือดจัดจัดเดือดจัดจัดอ๋อ วู้ เดือดเกินเดือดเกินนะฮะแหม เป็นเกมฮะอะไรเนี่ยอาคิฟูมินะฮะช็อตไหนวะ อ๋อช็อตเอ้ยมันมันมี damage ด้วยเหรอมันทะลุได้ปะ มันได้แต่ projectile นี่รู้สึกใช่ไหม นี่มันสาย last shot นี่หว่า ดูฟิตบอกต้อยเทพตายเพื่อนได้เฉยเลยนะฮะโอเคไฮเนจีคิวสิบเอ็ดครับ ดุเดือดสุดยอดปลอย มาฮะลุยกันต่อฮะ warm ก่อน warm ก่อนเออ ฮึบเอออ่ะเขาไปกันแล้ว ยัง warm อยู่เลยนะฮะแม่ I'm just saying เพลโรดปะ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 มาฮะ โอ้ไม่ดีว่านี่หวานเลยฮะอ้าว หวานเลยหวานเลย โอ้มี Zarya ด้วยครับ ก็ได้อยู่นะ เพื่อนโอ้ยไกลเกิน ไม่สามารถขนาดนั้น ว่าไงเพื่อนโอ้ยชอบอันนี้โอ้อันนี้ได้อยู่อุ้ยแม่นอยู่ฮะแม่นอยู่ครับ โอเคเลยเพื่อนยิงมาเพื่อนยิงมาเพื่อนยิงมา วิดีโอลองแม่นพอสมควรแล้วฮะ แล้วใครเขาไปนั่นวะน่ะเพื่อน ไปเลยเพื่อนสู้มัน เอออ้าวแล้วแล้วอ๋อเขาสู้กันอยู่ ไม่ซีเรียสครับ น่าตายโหทีมดี เกมนี้ทีมดีจัดจัดเออ
No one can hide from my sight.
ออกกำลังกายรอแล้วเดี๋ยวกดออกกำลังกายรอเลย ไม่ต้องฮิวเพื่อนไม่ต้องฮิว อีใหญ่ยี่ โอ้สุดจัดเดี๋ยวออกกำลังกายรอเลย ฮึบเอ้ยจ้า ฮึบเอ้ยจ้า <laughs> ได้เหรอวะ น่าชิวจัดจัด นี่เลยหันหลังให้ศัตรูโชว์ฮึบ เอ้ยจ้านี่ดูแขขาลอยกลางอากาศด้วยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเทพ ทำได้อย่างไร อีกทีหนึ่ง สี่เซตครับผมสี่เซตฮะอ่ามันน่าจะเกิดแล้วล่ะ Color ที วี ด้วยนะฟรี Color ที วี The Cape In ทำอะไรกันเนี่ย ผมเป็นคนดันรถแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ่ะ ชิลไหมทุกคน เออ ดูดิ ไม่ทำอะไรเลย โอ้ my god เพื่อนเดี๋ยววูโจโวโวโออะโอ้ เพิ่งดงสตังครับ เนิร์ฟดิสมาแล้วฮะโบฮะ โซเจอร์บอกเอายังไงดีฮะวิ่งหนีแล้วหนีอีก แต่วิดีโอเรานี่แม่นมากครับผมบอกเลย แม่นเกิน สุดยอดครับ โอ้โห ว่ามันจะเป็นอะไรน่าชนะง่ายแล้วล่ะจริง <laughs> Check this out ไปเลยเพื่อน แต่โดน damage โดนไปเลย สุดยอดครับ พอดูบอก left the game ไปแล้วจ้า อ๋อ เป็นพวกสเปค spectator ไปเลยเพื่อน ให้ผมยิงบ้างเหรอเพื่อนนะ ไม่ต้องโดนต้องดันแม่งแล้วรถด้วยฮะเพื่อน โอ้ยเพื่อนขอโทษ <laughs> อันนี้มาละเพื่อน payload ไม่มีใครดัน payload เลยทุกคน น่าจะหิวอะทุกคน ข้าวมาไม่กินฮะวันนี้ ultimate มาจะ combo ใครได้บ้างฮะตอนนี้นึกไม่ออกเลยฮะ Soldier ได้อยู่ที่ขวาใส่แต่ โอเคแล้วครับผม อ้าวได้อ๋อบูดูซิโอเหรอ จริงปะเนี่ยเพื่อน มาเลยเพื่อน มาเลยเพื่อน โอ้ย โลมาไม่ทันน่ะ โอ้ยก็อยู่อีก โอ้โห มาทุกอย่าง โอ้โอเค ต้องรอ ต้องรอ ultimate หมดครับ เพราะว่านี่กันไม่ไหวแล้วครับ มาต่อไปใช้ ultimate ครับทุกคน Hello yeah Hello เย้ย โดนครับ โอ้ แมคครีอยู่ข้างบนน่ะ โอ้ แมคครี top อะแมคครี top right อะทุกคน กูโซ่น่าตายผมว่า ตายไหม ตายไหมครับทุกคน เออ ดูไปแล้วเพื่อน ดูไปแล้ว ไปเลยเพื่อน สวยมากเพื่อน สวยมากๆเลยเพื่อน แมคครีคุง แมคครีคุง ไป สวยครับ ดันดันดันหน่อยเพื่อน payload มีก็ดันกันหน่อยครับทุกคน ลูซิโอลูซิโอ เราต้องเซิร์ฟแน่ๆผมว่า ตายครับ สวยครับผม โอ้ยโยโว้โว้โว้ โอ้ my god ไฮนูนลูกกูตายครับพี่ ไฮนูนตายครับผม เพราะว่าเลือดเมื่อกี้ไม่เหลือแล้วนะฮะโดนยังไงก็ตายครับ น่าจะไฟสุดท้ายฮะ ไฟต่อไป
Give me another shot.
ถ้า ultimate เราพร้อม อืมไม่พร้อมเท่าไหร่ ไปเลยเพื่อนเออดันไปดันไป ลูซิโอ โอ้ยเพื่อน ไปเลยครับโอ้โหเมื่อกี้ตายอีกแล้วเพื่อนโอ้โห ได้อยู่ครับ โอ้เพื่อนกลับต้องเซิร์ฟปะเนี่ยไม่ได้กลับตอนละไม่กลับตอนละ กลับก่อนไหมครับเพื่อน วิโดโดนอ่ะวิโดโดนแล้วครับ โอ้ my god บ้าเอ้ย โอ้ my god ultimate มาแล้ว มาคีโดนอีกแล้วเหรอ ต้องให้มาคีมามา combo ครับ Wait มาคี I will I combo with you
No one can hide from my sight.
สวย ครับ ไปเลยเพื่อนหายนูนไปเลยนั่นแหละสวยครับ เออสเดียร์เพลด เพื่อนฆ่าซาเลียหน่อยไหม นี่ก็ไม่ดันรถกัน
Step right up.
อ๋อ ultimate มาวะน่ะ น่าจะเก็บไว้ใช้นะไม่น่ารีบกดครับ เนี่ยรีบกดอ่ะเราอ่ะโอ้ยผม ไม่น่ารีบกดเลย อ๋อตายหมดครับ เออรีบใช้อ่ะเพื่อน โอ้ my god ไม่น่ารีบใช้เลยเมื่อกี้เสียดายครับ ยิงเลยเพื่อน สวยอยู่ครับ โอ้ my god
Get in there.
กลับไหมเพื่อน มันมันหิวกันจังวะทุกคน เหมือนข้าวยังไม่ได้กิน ข้าวปลาไม่กินกันอีกแล้วทีมผม
I am injured.
ขอฮิวหน่อยได้ไหมครับ วัด
Let's keep this moving.
เอาเลยเพื่อน บอลโล โอ้ my god ไม่ทีมเรามาเล่นทุกทุกไอ้นี่เลยวะ ผมแบบอยากหยิบอะไรก็หยิบมาครับ ตายครับ อือตายเพื่อน เอาให้ตายเพื่อนไปสวยครับผม ตายเพื่อนนะ ชนะหน่อยไหมเพื่อนนะ อือสวยครับ Victory วู้แหม่เรียกได้ว่ามาเดือดกันตอนสุดท้ายครับทุกคน Very good ครับ เฮ้ยเกมครับช็อตไหนวะ ultimate เหรอ ultimate หรือเปล่าแต่มันหน้ากากเบี้ยวงั้น ฮึบ โอ้ยิงฟรีสปอร์ตมากครับทุกคน ไปดักหน้าบ้านเขาด้วยฮะ โอ้ยของจริงจัดๆครับทุกคน อ่ะอย่างน้อยก็ชนะครับทุกคน เดือดจัดๆฮะ Zarya โอเคครับผมก็จบไปแล้วฮะกับ Zarya workout นะฮะกับ Zarya ฟิตเนสของเรานะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่สวยงามมากๆแล้วผมก็ชื่นชอบมากๆเลยนะฮะแหมเรียกได้ว่า จริงๆมันก็ยังไม่เปลี่ยนธีมในส่วนของ Zarya หรอกแต่ก็ผมว่าก็เปลี่ยนธีมจากชุดอื่นๆที่แบบไฮเทคไปเยอะนะชุดนี้แบบดูแบบเออก็ดูชิลดีแต่ก็ยังไฮเทคอยู่เออแต่ก็โอเคแหละเออนะโอเควันนี้คงมีแค่นี้ถูกใจลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เอาเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันฮะไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ